สวัสดีครับ วันนี้คิดถึงบ้านนา Channel นะครับ วันนี้คิดถึงบ้านนา Channel นะครับได้พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาเอาบุญนะครับ กับหลวงตาบุญชื่นนะครับ ผมนักบุญแห่งอีสานนะครับ ตอนนี้ท่านได้เดินจาริกธุดงค์นะครับ เป็นขบวนยาวนะครับ มีสาธา มีศรัทธาเนาะ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ศรัทธาท่านครับ มารอ รับ การจาริกธุดงค์ของท่านนะครับ ตอนนี้ท่านเดินมาถึงอำเภอแม่จันนะครับเนาะแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้มีเจ้าที่มูลที่กู้ภัยนะครับเนาะ ขบวนหลายคนเลยนะครับ เดินทางกัน ท่านเดินทางจาริกมาจากอีสานเข้ามาจากสายจังหวัดน่านนะครับเนาะพะเยา เข้ามา ในอำเภอของจังหวัดเชียงรายตอนนี้นะครับ ตอนนี้ท่านเดินมาจากอำเภอแม่สายนะครับ
ประชาชนท่านใดที่นำของมาถวายหลวงตาให้ยกสิ่งของที่จะถวายขึ้นอก
นี่นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ
ไม่ต้องก้มหน้าและให้ถอดหมวกห้ามลูบเท้าและขาห้ามนำลอตเตอรี่ให้หลวงตาเคาะ
อันนี้
หลวงตาไม่รับปัจจัย
เป็นกฎระเบียบนะครับเนาะ
เสื้อผ้าที่จะให้หลวงตาเหยียบห้ามมีซิปห้ามมีกระดุมห้ามมีโลโก้หน่วยราชการขอบคุณครับ
มีเจ้าหน้าที่จัด ขออะไรรักษาความปลอดภัยนะครับ กฎระเบียบของหลวงตานะครับเนาะ หลังจากนี้นะครับหลวงตาจะเดินทางผ่านอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
ประชาชนท่านใดที่นำของมาถวายหลวงตาให้ยกสิ่งของที่จะถวายขึ้นอกไม่ต้องก้มหน้าและให้ถอดหมวกห้ามลูบเท้าและขาห้ามนำลอตเตอรี่ให้หลวงตาเคาะหลวงตาไม่รับปัจจัยเสื้อผ้าที่จะให้หลวงตาเหยียบห้ามมีซิปห้ามมีกระดุมห้ามมีโลโก้หน่วยราชการขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับเปิ่นได้มาจัดการนะครับเนาะ
แจ้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ แล้วถ้าท่านเดินผ่านนะครับ กรุณาอย่าจับหรือว่าลูบเท้าท่านนะครับ
นี่นะครับหลวงตาได้เดินทางมาแล้วนะครับ ผม โน่นนะครับ ท่านเดินทางมาทางโน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาเอาบุญกันเลยนะครับ รอท่าน หลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะเพิ่นเดินทาง ผ่านจุดนี้ไปเราจะได้รับบุญกันทั่วหน้านะครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้มีโอกาสดีนะครับเนาะ มีพี่น้องชาวบ้านศรัทธาประชาชน มารอรับจำนวนมากเลยครับ ตลอดเส้นทางที่หลวงตาเป็นเดินจาริกธุดงค์ เพื่อแผ่เมต แผ่บุญไปห้องเนาะ เพื่อแผ่บุญให้ ศรัทธานะครับเนาะศรัทธาพี่น้องที่มันมารอ ถวาย น้ำนะครับเนาะถวายน้ำ กับหลวงตานะครับเนาะ ใกล้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สถาหลวงตามาโปรดญาติโยมนะครับเนาะ มาพูดแล้วครับ ครับ หลวงตาครับถวายน้ำจากศรัทธาญาติโยมนะครับเนาะ ครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยความสะดวกด้านการจราจรนะครับรถอาจจะติดนิดหน่อยเนาะ อ่า
ดูหน่อย มีเด็กน้อยบอกเขาด้วย มีเด็กน้อยอยู่ มีเด็กน้อยอยู่
มาครับหลวงตามาแล้วครับ อ่ะขออนุญาตนั่งนะครับเนาะ หลวงตาเริ่มเดินมาแล้วครับ นี่แหละครับหลวงตาเดินมาแล้วนะครับ ขออนุญาต นะครับ นี่ครับหลวงตาได้โปรดญาติโยมนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ หลวงตาก็ได้ เดินทาง ไปเรื่อยๆนะครับเนาะมีลูกศิษย์ลูกหาติดตามนะครับ ครับผมคิดถึงบ้านนา Channel วันนี้ ได้บุญมาฝากนะครับ นะครับญาติโยมไปกะ ถวายน้ำถวายอย่างกันแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับไปที่เรียบร้อย คลิปวันนี้ขอ คิดถึงบ้านนา Channel เอาบุญมาฝากนะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะขออยากจบคลิปสั้นๆในเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ